รายการนี้เป็นรายการท่องเที่ยวเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อย แต่เสือกอยากท่องเที่ยวไปทั่วคำเตือน คนที่อยากเที่ยวหรูๆไม่ต้องเสือกเข้ามาดูคลิปกู แต่ถ้าอยากรู้ว่าเที่ยวแบบคูลๆในราคาประหยัดทำยังไงไปดูคลิปกันได้เลยครับ
Side way.
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะพาเที่ยวอำเภออุ้มผางไปเดี๋ยวเราไปที่อำเภออุ้มผางเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนะครับที่นี่พิเศษเลยนะครับกับรายการ Sideways ซึ่งวันนี้ นะครับ Sideways ไม่ได้ไปนอนตามข้างทาง หรือยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอำเภออุ้มผางตอนกลางคืนไป ใครมาอุ้มผางจะต้องมาแวะเที่ยวชมนะครับ บ้านครูซันเดี๋ยวไปดูกันครับไปตามผมมาเลยครับ ดูครับก็จะเป็น ร้านที่ขายของฝากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นร้านกาแฟอยู่ข้างในด้วยแต่กาแฟสดน่าจะปิดแล้ว ตอนนี้ก็จะมีสถานที่ที่ให้มาถ่ายรูปนะครับ เขาไปดูในร้านก็ได้ครับ ครับสำหรับบรรยากาศร้านก็นะครับจะเป็นข้างในเป็นเหมือนร้านอาหารนะครับ มีโต๊ะให้นั่งแล้วมีมุมที่สวยๆเก๋ๆเต็มไปหมดเลย นี่ครับ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับเดี๋ยวลองชิมดูอันนี้คำแรกตัวใหญ่มากครับ ครับตัวน่าจะไซส์กิโลนะครับ โอ้ปลาคังผัดชาครับปลาคังผัดชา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  รู้ไหมว่าทำไมเขาเรียกปลาคังเอ้ยเขาเรียกปลาผัดชา
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เวลาผัดลงไปในกระทะแล้วมาดังชาชาชาแป๊ว ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยนะครับ ให้ภาพมันบรรยายเองแล้วกันนะครับ ครับใคร สนใจนะครับแวะได้ครับ ร้านเปิดถึง5 ทุ่มนะครับสามารถนั่ง รับประทานอาหารนะครับนั่งดื่มมีเครื่องดื่มให้บริการด้วย ครับ เอากินก่อนแล้วกันเนาะ เราอยู่ที่บ้านครูซันนะครับเมื่อกี้คุยกับพี่หม่ำช่างภาพ ครับพี่หม่ำถามผมว่า อันนี้มันบ้านครูซันจริงหรือเปล่า เป็นคำถามที่เด็ดมากครับ
อ่า อ่า
ผมมาจริงๆผมมาอุ้มผางเนี่ยผมมาโอ้นับครั้งไม่ถ้วนละจริงๆมาบ่อยมากครับที่เนี่ย
อืม
เป็นบ้านครูซันจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาคำตอบ ว่าที่เนี่ยเป็นบ้านครูซันจริงหรือเปล่าโอเคครับสวัสดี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 ครับอันนี้ ต้องถามสองคนนี้
อ๋อ
พอดีน้องก็ถามผมว่าที่เนี่ยบ้านครูซันจริงหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
จริงจริงหรือเปล่าครับ
เป็นภรรยาคุณซันนะคะ
นี่ครับ
อ๋อ
เจอตัวจริงๆครับอันนี้เป็นภรรยาของคุณครูซันนะครับครูซัน
ของจริง
ซึ่งจริงๆที่เนี่ยเปิดผมมาอุ้มผางครั้งแรกผมก็เจอที่นี่เลยนะผมก็เห็นเปิดมานานมากแล้ว
ค่ะเป็น 10 ปีแล้วค่ะ
นะครับ 10 กว่าปีแล้ว เนาะ ก็รบกวน เวลา แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วหลายคนที่มาเที่ยวอุ้มผาง ต้องสงสัยครับต้องสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยที่เนี่ย บ้านครูซันจริงหรือเปล่าครับหรือว่าเปิดขึ้นมาอันนี้การันตีแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว บ้านครูซันอันนี้คือภรรยาของครูซันนะครับ มีพี่มีลูกด้วยกันสองคนนะครับเมื่อกี้
สองคนค่ะ เมื่อกี้นี่คนเล็ก
อ๋อ
นี่คนโต
คนโตเป็น
ร้านก็อยู่ข้างๆ
ผู้ชาย
ผู้หญิงทั้งคู่
ผู้หญิงทั้งคู่อ๋อ ครับก็ มีลูกด้วยกันสองคนเมื่อกี้ผมทักแล้วครับพอดีพี่เขาไม่ว่างเขาไป
ดูลูก
ดูลูกนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรครับแค่อยากมาสัมภาษณ์ว่าอ๋อพอดีน้องเขาถามผมว่าที่เนี่ยบ้านคุณซันจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วอยากให้คนดูได้เห็นว่าอ๋ออันนี้คือภรรยาของครูซันอันนี้พี่สาวครับพี่สาวของภรรยานะครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็จะได้เจอสองคนนี้แล้วก็ครอบครัวของครูซันนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ถ้าเป็นกลางวันมีก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดตั้งแต่4 โมงเช้า
อ๋อ10 โมงเช้านะครับ
ถึง 5 โมงเย็น
ถึง5 โมงเย็นจะเป็น
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
พวกข้าวขายข้าว พวกไอติมค่ะไอติมบิงซูค่ะ
อ๋อขายอาหาร อาหารตามสั่งอย่างนี้เหรอครับ อ๋อ
ตอนเย็นก็5 โมงเย็นนี่ก็จะเป็นอาหารตามสั่ง
อืม
เป็นพวก เครื่องดื่ม
พวกเมนูเครื่องดื่มกับแก้ม
ใช่
กับข้าวมีหมดครับมีหมด
ค่ะ
ครับสามารถนั่งดื่มได้ที่ร้าน
นั่งดื่มได้ค่ะ
นั่งดื่มได้ครับจนปิดกี่โมงครับ
5 ทุ่มค่ะ
ปิด5 ทุ่มนะครับเพราะว่า เนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเนาะเขาก็ไม่เปิดดึกเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนกับรีสอร์ทหรือว่าผู้ประกอบการ
ค่ะ อันนี้ก็ดึกแล้วนะ5 ทุ่มนี่ดึกแล้ว
ครับครับเพราะว่าที่นี่
ถ้าบางทีนี่3 ทุ่มครึ่งไม่มีแขกเราปิดเลยค่ะ
อ๋อเพราะที่นี่ไม่ดังเนาะ
ไม่ดังค่ะ
ไม่ดังจริงๆแล้วบรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบสงบแล้วก็
ใช่
ไม่วุ่นวายครับผมยังชอบเลยจริงๆผมมาหลายรอบเลยนะครับแต่ว่าไม่เคยที่จะมานั่งในเวลากลางคืนพวก
อ๋อมากลางวัน
ครับใช่ใช่เพราะมากลางวันแต่ว่าก็ค้างคืนครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีร้านที่สามารถนั่งแบบนี้ได้ครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วตรงนี้เปิดที่เปิดให้โซนนั่งเนี่ยเพราะว่าผมก็มาหลายครั้งผมไม่เคยเห็นเปิดนานหรือยังครับ
ตั้งนานแล้วค่ะ4 ปีแล้วค่ะที่นี่
อ๋อ 4 ปีแล้วค่ะ4-5 ปีแล้ว
สี่ปีอ๋อ4 ปีผมมาเมื่อล่าสุดเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ
อืม
สองปีที่แล้วแต่ว่าผมเข้ามาตอนนั้นมาตอนกลางวันครับไม่ได้มาตอนเย็นพอดีวันนี้ผมมาถึงตอนเย็นก็เลย
ลองเข้ามาดู
เข้ามาดูครับ
ช่วงนี้แขกไม่ค่อยเยอะกลัวโควิด
อ๋อ ครับ ก็ อันนี้ครับตัวเป็นครับได้ยืนยันแล้วครับว่า
<laughs> ตัวเป็น
บ้านนี้ครับเป็นบ้านของครูซันจริงๆนะครับ
จ้า
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านเราจะ ตามสบายนะคะ
ครับ โอเคครับเมื่อกี้เราไปรู้จักกับคุณภรรยานะครับพี่สุนีนะครับซึ่งเป็นภรรยาของครูซันนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่า ลูกของครูซันหน้าตาเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปพบครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกสาวของครูซันครับพี่เป็นลูก
ค่ะ คนเล็กค่ะ
คนที่สองเนาะ
ค่ะ
ลูกคนที่สองพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาร์ปค่ะ
ชื่อ
ฮาร์ปค่ะ
พี่ฮาร์ปนะครับพี่ฮาร์ป ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ก็เปิดร้านอาหารค่ะทั้งกลางวันกลางคืน
ก็ ร้านนี้ใช่ไหม
ที่นี่เลยค่ะ
นะครับเอาแล้วพี่สาวของพี่ฮาร์ปนี่
พี่กิฟต์ค่ะพี่สาว
พี่กิฟไปไหนครับ
ก็เนี่ยค่ะเปิดร้านเสื้ออยู่ข้างๆ
อ๋อเปิดร้านเสื้ออยู่ข้างๆ
อยู่ใกล้กัน
นะครับ
ก็
ถ้ามาอุ้มผางนะครับถ้ามาอุ้มผางครับ ก็แวะมาเยี่ยม ชมที่ร้านนะครับมารับประทานอาหารนะครับมีเครื่องดื่มในกลางวันก็มีก๋วยเตี๋ยวเนาะเมื่อกี้สัมภาษณ์แม่พี่สุนีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ผมบอกเลยว่าอาหารร้านนี้อร่อยครับเพราะว่าเมื่อกี้
ชิมแล้ว
ชิมแล้วครับชิมแล้วก่อนที่จะมาสัมภาษณ์พี่เขาชิมแล้วอร่อยทุกอย่างจริงๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยทุกอย่างกลางวันก็มีกาแฟเนาะ
นี่ค่ะ
มีกาแฟสดด้วย
มีกาแฟสด
นะครับ ก็ฝากไว้ครับร้าน
บ้านครูซันค่ะ
บ้านครูซันนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าที่นี่บ้านครูซันจริงหรือเปล่า นี่ยืนยันคำตอบครับนะครับ
ค่ะ
เจอทั้งภรรยาทั้งลูกสาวนะครับ สวยด้วยนะครับ โอเคครับ ไม่รบกวนพี่แล้วพอดีพี่เขาจะไปเลี้ยงลูกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ